แน่นอนครับต่อไปนี้คือสคริปต์รีวิวรถยนต์ Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า ความยาวประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย คำครอบคลุมภายนอกภายในสมรรถนะและราคาโดยไม่มีหัวข้อหรือคำบรรยายฉาก ใช้สไตล์ของ Mk Auto review ตามที่คุณต้องการ Toyota Vios ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นการกลับมาอีกครั้งของรถซีดานยอดนิยมในกลุ่ม B-Segment ที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่หมดจดเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากยิ่งขึ้นและการปรับปรุงในทุกด้านเพื่อตอบสนองความต้องการของคนรุ่นใหม่ รวมถึงผู้ที่มองหารถยนต์สำหรับใช้งานในชีวิตประจำวัน ที่ประหยัดน้ำมันขับขี่ง่ายและดูดีมีสไตล์ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดภายใต้แนวคิด สปอร์ตพรีเมียม มาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ที่มีขนาดใหญ่และดุดันมากขึ้นเสริมด้วยเส้นโครเมียมที่เชื่อมต่อกับไฟหน้าเลดทรงเพรียวบางที่ดูทันสมัยและช่วยเพิ่มความสว่างอย่างมีประสิทธิภาพ ไฟ ดี อาร์ แอล แบบเลดถูกติดตั้งในแนวนอนให้ดูโดดเด่นเมื่อขับในเมืองตอนกลางวัน กันชนหน้ามีช่องดักอากาศขนาดใหญ่พร้อมลายครีบแนวตั้งที่ช่วยเพิ่มความสปอร์ตและส่งเสริมอากาศพลศาสตร์ของตัวรถ ฝากระโปรงหน้ามีเส้นนูนที่ชัดเจน ส่งผ่านความรู้สึกแข็งแกร่งและไหลลื่นไปถึงด้านข้างของรถเส้นตัวถังด้านข้างลากยาวจากไฟหน้าไปจนถึงไฟท้าย ทำให้รถดูยาวและพรีเมียมมากยิ่งขึ้น มือจับประตูเป็นแบบโครเมียมกระจกมองข้างพับและปรับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวล้ออัลลอยขนาด สิบหก นิ้วลายใหม่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวให้กับตัวรถ สีตัวถังมีให้เลือกหลากหลายรวมถึงสีใหม่แบบทูโทนที่เสริมบุคลิกให้ดูสะดุดตามากขึ้นด้านท้ายของ Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า มีการออกแบบให้เรียบง่ายแต่ยังคงความพรีเมียมไว้ได้ดี ไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่แบบแนวนอนให้ความรู้สึกหรูหราและทันสมัย ฝากระโปรงท้ายมีสปอยเลอร์ขนาดเล็กที่เสริมความสปอร์ต และกันชนท้ายออกแบบให้มีลายเส้นที่กลมกลืนกับด้านหน้า พร้อมแถบสะท้อนแสงเพื่อความปลอดภัยเพิ่มขึ้นเข้ามาดูภายในห้องโดยสาร Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า จะพบกับการออกแบบใหม่หมดจดที่เน้นความหรูหราและใช้งานง่าย แดชบอร์ดแบบใหม่ออกแบบให้มีความโค้งเว้า รับกับตัวผู้ขับขี่และผู้โดยสาร วัสดุตกแต่งภายในเป็นแบบ soft touch ผสมวัสดุสีเงินและดำด้านทำให้ดูพรีเมียมมากกว่ารุ่นก่อนหน้าจอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วตรงกลางรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงที่ปรับปรุงใหม่ให้คมชัดยิ่งขึ้น พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังแบบ สาม ก้านพร้อมปุ่มควบคุมระบบต่างๆ เช่นระบบเสียงระบบโทรศัพท์และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ เรือนไมล์เป็นแบบดิจิทัล ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว รอบเครื่องยนต์อัตราสิ้นเปลือง และข้อมูลจากระบบช่วยเหลือการขับขี่ เบาะนั่งคู่หน้าดีไซน์ใหม่ให้รับกับสรีระได้ดีขึ้น มีพนักพิงศีรษะขนาดใหญ่และรองรับแผ่นหลังอย่างดีเบาะหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงหรือผ้าในรุ่นล่าง มีการเย็บลายแบบใหม่ที่เสริมความพรีเมียม พื้นที่ผู้โดยสารด้านหลังกว้างพอสมควร นั่งได้สบายแม้จะเป็นผู้โดยสาร สาม คนมีที่วางแขนตรงกลาง และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลังในรุ่นท็อป พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายขนาดประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ลิตร ซึ่งเพียงพอสำหรับการใช้งานทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางหรือของใช้ในชีวิตประจำวัน พนักพิงเบาะหลังสามารถพับแยกได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นในการขนของขนาดใหญ่ ด้านสมรรถนะ Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า ใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร Dual วี วี ที ไอ ดี โอ เอช ซี ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหก แรงม้าแรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร ที่ สี่พันสองร้อย รอบต่อนาทีส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่พัฒนาให้ตอบสนองไวขึ้นการขับขี่ในเมืองหรือทางไกลทำได้ลื่นไหลพวงมาลัยไฟฟ้า อี พี เอส ให้ความแม่นยำน้ำหนักดีและปรับตามความเร็วรถทำให้ควบคุมได้ง่ายโดยเฉพาะในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่น ช่วงล่างของ Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า เป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหน้า และ torsion beam ด้านหลังถูกปรับจูนให้ให้ความนุ่มนวลขณะวิ่งบนถนนที่ไม่เรียบ และยังให้การเกาะถนนที่ดีเมื่อเข้าโค้ง ระบบเบรกแบบดิสหน้าดรัมหลัง พร้อม เอ บี เอส อี บี ดี และ อี เอ ช่วยให้หยุดรถได้อย่างมั่นใจ ในด้านความปลอดภัย Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเทคโนโลยี Toyota Safety Sense ที่ติดตั้งในรุ่นท็อปประกอบด้วยระบบเตือนก่อนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยให้อยู่ในเลน ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ และระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน เพิ่มความสะดวกสบายและความมั่นใจในการขับขี่ระยะไกล กล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอยหลังมีมาให้ในทุกรุ่นย่อย พร้อมถุงลมนิรภัย หก ตำแหน่งระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ระบบควบคุมเสถียรภาพ วี เอส ซี และระบบป้องกันล้อหมุนฟรี ที อาร์ ซี ครบถ้วน เรื่องอัตราการประหยัดน้ำมัน Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า ทำได้ดีมากด้วยเครื่องยนต์ขนาดเล็กและระบบเกียร์ ซี วี ที ทำให้อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าประหยัดมากเมื่อเทียบกับรถในกลุ่มเดียวกัน นอกจากนี้ยังรองรับน้ำมัน อี ยี่สิบ ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายระยะยาว ราคาจำหน่าย Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยเริ่มต้นที่ประมาณ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นพื้นฐานและไปจนถึงประมาณ เจ็ดแส แปดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับรุ่นท็อปที่มาพร้อมอุปกรณ์และเทคโนโลยีครบครัน โดยราคาจะแตกต่างกันไปตามอุปกรณ์ที่ติดตั้งในแต่ละรุ่นย่อย เมื่อพิจารณาจากภาพรวม Toyota Vios สองพันยี่สิบห้า เป็นรถยนต์ที่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถขนาดเล็กที่ตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและทางไกล มีดีไซน์ที่ทันสมัยภายในหรูหราสมรรถนะดีเยี่ยมและอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่ประหยัด พร้อมด้วยเทคโนโลยีความปลอดภัยที่ครบถ้วน ทำให้ Vios รุ่นใหม่นี้ยังคงเป็นรถยอดนิยมสำหรับคนไทยในปี สองพันยี่สิบห้า อย่างไม่ต้องสงสัย หากคุณต้องการเวอร์ชั่นแปลเป็นภาษาอังกฤษ หรือสั้นลงเพื่อใช้กับ YouTube Short หรือ TikTok แจ้งผมได้เลยครับ